จึงครึ่งพี่น้องครับ แบบใหญ่พี่น้องครับ นี่พี่น้อง แบบใหญ่แบบ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พาพี่พาน้อง มายามเบ็ดพี่น้องครับเบ็ดโฟม ใส่ไว้เกือบอ้อมน้องพี่น้องครับ สามสิบห้าลัง ครับบ่เป็นตะถือดอกพี่น้องเพราะว่ามันหลอนเร็วปลาน้อยมันหลายพี่น้อง ครับแต่ว่าก็สิพาพี่พาน้องมายาม <coughs> เป็นหวัดเลยโอ้ โอ้มันถืออยู่บ่ พี่น้อง หลังแรกก็เอาเรื่องรถพี่น้อง จมโฟมจมพี่น้องครับ โฟมจมน้ำเลย เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งก่อน หลังนี้พี่น้องครับโฟมจมเลยพี่น้อง หาถือปลาดุก หมู่เพื่อนก็หาอยากหากินฟังพุ่นพี่น้องครับ เอา ลุ้นเบิ่งพี่น้องครับเออเออเออ โอ้ยเลือกอยู่ตัวนี้ ถือว่าคือจม โอ้พันใหม่ไงพี่น้องครับ ต้องยับเข้าไปอีกพี่น้อง ถือว่าดอก อยู่บ่ดอก เอาไปพี่น้อง อยู่บ่ พันมาทางไหนล่ะ เออโอ้ยไว้แม่นนั่น เอาค่อยลุ้นค่อยติดตามกันไหม พี่น้องครับ โอ้ถือดอก ก้อมือเลย มีอาการแล้วพี่น้องครับ มีอาการแล้วพี่น้องครับ อึบอึบอึบอยู่มา อยู่ว่าแบบนี้ อยู่ว่าแบบนี้ บ่น่าพลาดพี่น้องอืม อืม แต้มหกแต้มเจ็ดพี่น้องครับ นี่มันหวานพี่น้องครับ ใส่กำลังถอดพี่น้อง เอาขออนุญาตเอาก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวมันสิรุด หันกลับมาทางนี้ก็ดึงเลยพี่น้อง ปึ๊บ ปลานิลหน่อยบ่ฮึบฮึบ อยากให้มันโยนให้แห้งก่อนพี่น้องเออให้มันโยนให้แห้งจังค่อย เอามันเออเอาเอา อยู่บ่ กำลังตอดพี่น้อง อยู่บ่อยู่บ่ อึบโอ้ปลาหน่อยพี่น้องหูเลย เอา หลังนี้มีอาการพี่น้องครับ อยู่บ่ดอก โยมยุบยุบยุบอยู่ เสียแล้วคือเศร้า เกี่ยวแล้วบ่พี่น้อง เกี่ยวหญ้าแล้วบ่ ลากเข้าหญ้า โอ้ยหลอนพี่น้องครับ หลังนี้มีอาการพี่น้องครับ ส่งดึงดึง พี่น้อง หายังพี่น้องโอ้เป็นนิ่นใหญ่พี่น้องครับ โดดเลยพี่น้อง อ้าวแต้มแปดแต้มเก้าแล้วพี่น้อง นี่ กำลังงามเลยพี่น้องครับ สวยเลยพี่น้อง เอาขออนุญาตเอาครับมันสิหลุด เอาลากขึ้นฟังพี่ละ ขออนุญาตเอาเด้อพี่น้องเด้อมันสิหลุดพี่น้อง นี่กำลังงามเลยพี่น้องใส่สี่นิ้วพี่น้อง ใส่ถอดพี่น้องหางกำลังแดง เอาเก็บครับพี่น้อง หลังนี้ดึงพี่น้องครับ ทรงตึงๆ ทรงตึงๆอยู่พี่น้อง เกี่ยว โอ้ยเกี่ยวคือเกี่ยวมาไก่เตียเนาะ โอ้ปลาคอพี่น้องครับเห็นแล้ว พี่พี่น้อง ใส่กำลังพอปนพี่น้องครับ กำลังพอถอดพอปนพี่น้อง โอ้หมานปลาคอแล้วเว้ย ติดไกลครับ เอาพี่น้องเอาขออนุญาตเอาเด้อพี่น้อง ตัวกำลังงามเลยพี่น้องครับ อันนี้ก็มีอาการพี่น้องครับ หลากเลียนแล้วพี่น้องหลากเลียนแล้ว <laughs> ดึงแล้วพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ มายังพี่น้องครับ ฮึบฮึบดึงเลียนแล้วพี่น้อง มันติดอันนี้ขี้เหนียว โอ้วันนี้ใหญ่พี่น้องครับ พี่พี่พี่น้องบักใหญ่เลยพี่บักเอฟเลยพี่น้อง อืม บักเอฟเลยพี่น้องครับ พี่พี่น้องครับโอ้หมานคักพี่น้องครับมัน บักเอฟเลยบักใหญ่เลยพี่น้องครับ เกือบรุดละเสือกกิ้วละ แบบใหญ่แบบใหญ่พี่น้องครับ หมานหมานพี่น้องครับขออนุญาตเอาเด้อพี่น้องเด้อเออ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใส่ย่างใส่ย่างตัวนี้ อืมพี่น้องหมานหมานพี่น้องครับ หลังนี้ก็ส่งดึงพี่น้องคางกันนี่แหละ คางตัวถือบางหนึ่ง ส่งดึงอยู่พี่น้อง ดึงก่อน ดึงอยู่พี่น้องครับ ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงอยู่พี่น้อง ใช่ล่ะ ก็เห็นดึงอยู่โอ้ยปลานิลหน่อยพี่น้องครับ อืม นี่ ทำสามนิ้วนี่แหละพี่น้องทำสองนิ้วนี่ ทอดทอดพี่น้องทอด เอาสำนีกับหมันคือเก่าพี่น้องครับเอาขออนุญาตเอาก่อนพี่น้อง อืม โอ้หลังนี่ จนฟ้องขึ้นพี่น้องครับ จนฟ้องขึ้นจนอันนี้หักพี่น้องครับหมองมัดเบ็ด ที่ต่อกันมา หลังมาหัน มาอีกพี่น้องครับ เอ้ยจนฟ้องขึ้นพี่น้อง อยู่เด้ออยู่เด้อ เอาคือบ่เห็นปลาวู้ปลาคอใหญ่พี่น้องครับ พี่ หมกใหญ่เลยพี่น้องครับ ตายพี่น้องครับอู้เกือบรุดแล้ว เกือบรุดแล้วพี่น้อง แต่ว่าตายแล้วพี่น้องจนอันนี้หักพี่น้องครับจนฟ้องขึ้นว่าอยู่ อู้บักใหญ่เลยพี่น้องครับเอาหมานแล้วพี่น้องครับ พี่ พี่ งามๆเลยพี่น้องเอาเก็บก่อนพี่น้องครับ อู้พี่น้องครับหลังนี้ เบื้องไซเอ็นเบาสีเกตพี่น้องครับ มัดใส่ลักไว้จนตึงพี่น้องครับ พี่ มัดใส่ไว้พี่น้องครับนี่ อืม นี่จนตึงพี่น้องครับ โอ้ เป็นตะลุ่นอยู่เลยนี่ โอ้ปลาคอใหญ่อีกแล้วพี่น้องครับ ตัวนี้แบบใหญ่เลยพี่น้องโอ้เกือบรุดแล้ว โอ้แบบใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ ใหญ่กว่าตรงนึงอีก อืมพี่พี่น้องครับ โอ้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วนี่ นี่พี่น้องครับ โอ้แบบใหญ่เลยพี่น้องครับนี่ เอาหมันหมานพี่น้องครับบัดนี้โอ้หมานแล้วหมานแล้วมือนี้ เอาขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ครับโอ้ใหญ่แห้งใหญ่แห้งพี่ มันหมานครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สรุปยอดมื้อนี้พี่น้องครับเช้านี้ เมื่อวานก็ได้ไปหลายอยู่พี่น้อง ได้ไปเกิด พอใหญ่พี่น้องครับ ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวสองพี่น้องครับ ตัวสามพี่น้องครับสามตัวครับปลาคอปลาคอ ปลานิ่นครับ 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 ใหญ่สุดเลยพี่น้อง เลยพี่น้องครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยเก้าตัวพี่น้องครับ เศร้านี่ ผลงานเศร้านี่พี่น้องครับเก้าตัว ครับพอมันหมันพี่น้องครับ ก็ได้อยากได้กินพี่น้อง ครับ ครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวศรีสะเกษในเด้อพี่น้องเด้อ จะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่งสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกับความหมานพี่น้องครับเก้าแต้มพี่น้องครับ สวัสดีครับ